สวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ พี่โดนอนลง พี่โด พี่โดมาเล่นกับหนูก่อน พี่โด หนูซ้อมท่าไม้ตายมาเมื่อคืน เล่นกับหนูก่อนเร็ว นอนลงก่อน พี่โดนอนลง พี่โดเล่นกันก่อน หนูซ้อมท่าไม้ตายมาแล้วนะ เออ นอนลงก่อน นอนลง พี่โดนอนลง โอ้ย ลำบากกับเอ็งจริงๆ เลยไอ้หนูนี่ ทำไมต้องให้ข้าต้องเล่นกับเอ็งทุกวันทุกวันเลยวะ ข้าลาดตระเวนก็เหนื่อยแล้ว ลาดตระเวนอะไรพี่โด เมื่อคืนพี่โดไม่ได้ยินเสียงอะไรบ้างเลยเหรอ ทำไมถึงนอนเฉยเลย เฮ้ย องครักษ์หูหนวกเนี่ย นี่แน่ ท่าไม้ตายใหม่ของหนู คอยดูนะ พี่โดคอยดูท่าไม้ตายใหม่หนูนะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดู พี่โดอย่าลุกขึ้นมานะ พี่โดนอนอยู่ก่อนนะ ท่าไม้ตาย ซ้อมเมื่อคืนเองเนี่ย เพิ่งซ้อมเมื่อคืน อย่าตีแน่ นี่แน่ กัดคอจระเข้ นี่ นี่ นี่แน่ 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 กัดหู กัดหู พี่โดอย่ากัดคอหนูดิ เออ ไอ้หนู ท่าไม้ตายอะไรของเอ็งวะ ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พี่โด เดี๋ยวก่อนดิ นี่แน่ ว้า ตี ตี เอา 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 นี่แน่ นี่ นี่ พี่โดเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง กัดหู กัดหู นี่ นี่ กัดหูหมูสถานโลก ยาย พี่โดอย่ากอดขาไว้ดิ พี่โดอย่ากัดขาไว้ดิ โอ้ย พี่โดอย่ากัดหางหนู นี่ หางยิ่งสั้นๆ อยู่ เอ้ย ไอ้หนู ไป เอ้ย สรุปว่าเอ็งจะพูดไทยหรือพูดลาววะไอ้หนู เมื่อวานเอ็งยังพูดลาวอยู่เลย วันนี้มาพูดไทยได้ไงวะ อ้าว แม่นบ่ไอ้โด เมื่อวานข่อยเว้าลาวบ่ โอ้ย เสียเซลล์หมดเลย จักสิให้เว้าภาษาหยัง เกิดก็เกิดอยู่เมืองไทย เกิดก็เกิดอยู่ไปหม่องคนไทย บัดสิมาใหญ่มาใหญ่อยู่หม่องคนลาว บัดนี้จักสิให้เว้าภาษาใดแล้วพี่โด เอา มา ลาวกะลาวบาดนี้ อย่าลุก อย่าลุก นอนลงมา นอนลงมา นอน นอนก่อน นอนก่อน อย่าเพิ่งลุก ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน อ้าว <laughs> อย่ากัดหางพี่โดอย่ากัดหาง เอ้ยข้าเวียนหัวกับเองแล้วไอ้หนู สรุปว่าเองจะวิ่งรอบตัวข้านี่เหรอท่าไม้ตายเองอะ ท่าไม้ตายอะไรเหรอวิ่งรอบตัวเนี่ย ก็ท่าไม้ตายนี่ดิ หลอกให้เวียนหัว แล้วก็คั่วมากับ แงบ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  โอ้ยไม่ใช่ อะไรแงบแงบแงบมันจะน่ากลัวอะไรอะไอ้หนู เอาไหมเอาไหมครับเอาไหม หลอกให้เวียนหัว แล้วก็คั่วมางับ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 นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันกอหญ้าเฮ้ยไม่ใช่ขาข้า อ่ะดุกดิกรถมาแล้วดุกดิกมานี่ดุกดิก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 มานี่ดิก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  ดิกมานี่ดิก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  ไอ้ ไม่โดไปต้อนรับแล้ว โดมาเล่นกับน้องก่อน ไอ้โด มาเล่นกับน้องก่อนน้องไปแล้วเนี่ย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  เอาเอา อีเอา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 เพิ่นหาวเพิ่นหาวพี่โดนอนลง เฮ้ย เอาไปแล้วนุ่น ไอโดเขาบ่ได้ที่น้อไอโดโตใหญ่ไอโดเขาบ่ได้ดอกรถมันเตี้ย <laughs> จะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน ตายไอ้หนูตายแน่ เฮ้ยตายแน่ไอ้หนู มานี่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 ไอ้ไอ้ ดิกดิกดิกโด นอนเล่นกับน้องเลยนอนเลยนอนเลยโดนอนเลย อย่ามาโลกหมุนอยู่นี่ โดพี่โดกี้โกงไอโดกี้โกงไอโดไม่นอนลง จี้พุงสะดุ้งโยงไอ้หนูเจอแน่นี่แน่นี่แน่จี้พุงสะดุ้งโยงไอ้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 ไอโดไอโดไอโดบ่เอาไอโดบ่เอาบ่เอาบ่เอาจักกะจี้จักกะจี้จักกะจี้โอ้ย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วหายใจบ่ทัน เฮ้ยเมื่อยเมื่อยน้ำไม่โด เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเมื่อยโลกหมุนอีกแล้วพวกสูนี่สองโตนี่โลกหมุนอีกแล้ว <laughs> อย่านะพี่โดอย่านะ อย่าไหนติดตามไม่ตายไม่ผมไหน ว่าแต่ดุกดิกท่าไม่ตายเองเมื่อคืนท่าอะไรวะที่เองซ้อมไว้นะฮะ ที่ซ้อมไว้นะท่าอะไรวะ นอนลงพี่โดนอนลง พี่โดนอนลงก่อนดี ขี้โกงอ่ะพี่โดขี้โกงพี่โดไม่นอน พี่โดขี้โกงมากเลย เดี๋ยวหนูหาอาวุธก่อน ให้หนูหาอาวุธก่อน เละเลยนะดุกดิกเล่น <laughs> ดุกดิกเล่นเละเลยพี่น้อง แบบนี้ต้องล้างครับ บ่ได้อาบน้ำหรอกแต่ว่า ล้างตีนเพิ่น ล้างตีนเพิ่นแล้วก็โต้เพิ่นพวกโต้พวกหน้าก็เอาทิชชู่เปียกเช็ดครับ เนี่ย ตั้งหน้าประจันหน้ากันหน่อยเป็นไง เป็นไงเราต้องประจันหน้ากัน มาเลยมาเลย มาเลย เจอท่าไม้ตายใหม่หนู หมูหันสะบั้นคอนี่ไง จำได้แล้ว ไอโด ไอโดคอยเบิง ท่าไม้ตายไหมหนู หมูหันสะบั้นคอ เดี๋ยวค่อยย่างไปหัน เดี๋ยวคอยดูนะท่าไม้ตายใหม่หนู หมูหันสะบั้นคอแงบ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 ไม่ใช่พี่โดอย่าเพิ่งไปดิอุ้ยคนกำลังจะ แสดงท่าไม้ตายให้ดูไปไหนอีกล่ะ พี่โดเนี่ย นอนลงก่อน เอาไปซะแล้ว ข้าละเหนื่อยกับเองจริงๆเลยไอ้ดุกดิก ไม่รู้เองจะเอายังไงกันแน่เนี่ยเอามา มาดิ มาเร็วๆมา
เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าไปเฮ็ดกับข้าวก่อน
มากระโดดงับคอเลย ขี่หลัง ขี่หลังจระเข้เร็ว
เพชรบ้านแพงแล้วก็ FC
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องทองพูนแบ้น้อยหนุ่งหญิงครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับเนาะท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนแอดเฟซบ่าวโทนนะครับชายอิสระวงเล็บหนองคูซิตี้ครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ